สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเขาก็จะมา ทำละครสั้นเรื่อง นี่แม่เหรอเนี่ย จะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปกันเลย Let's go ไปกันเลยค่ะ ไปกันเลย เฮ้ยวันนี้ไปสัมภาษณ์งานดีกว่าเนี่ย เห็นเขารับประกาศ รับสมัครพนักงาน เฮ้ย เดี๋ยวไปบอกส้มจี๊ดก่อนดีกว่า ส้มจี๊ดส้มจี๊ด ส้มจี๊ดลูก มีอะไรคะแม่ทำการบ้านอยู่ โฮ้ย เอาแม่เรียกดีๆ ก็ หุนหัวนิดหน่อยอะค่ะ ว่าแต่มีอะไรหรือเปล่าคะ เดี๋ยวแม่จะไปสัมภาษณ์งาน ที่ โรงแรม เห็นเขาบอกว่า เห็นเขาประกาศรับสมัครพนักงานน่ะแม่ว่าก็เลยจะไปอยู่เนี่ย โอเคแม่ รีบสัมภาษณ์แล้วก็รีบกลับมานะ จ้า โอ้ยว่าแต่โรงแรมมันอยู่แถวไหนล่ะทีเนี้ย ขอให้มันอยู่ใกล้ๆกันแล้วกัน อุ๊ย ฉันลืมไปเลยอ่ะ ฉันฝากรถไว้กับร้านชูชีนี่นา ใช่เลย เมื่อไรก็ใช่ เลย เมื่อไรก็ใช่ เลย เฮ้ย นี่ไงรถอยู่นี่ มาฝากไว้ตรงนี้ อึ๊บ แล้วว่าแต่ โรงแรมมันอยู่ไหนล่ะที่นี่น่ะ โอ้ยโอ้ยชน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  ขับรถคันนี้ก็ไม่ค่อยแข็งด้วยสิ ที่นี่ก็ว่าวุ่นว้าวุ่นเลยค่ะ ว้าวุ่นป้าว้าวุ่นหรือเปล่า ขับไปเลยจ้า ให้มันแข็งแข็งไปเลยจ้า จืบอะจืบ อะจืบขับไปเลยค่ะ แล้วว่าแต่โรงแรมอยู่แถวไหนล่ะเนี่ย เฮ้ย ฉันก็สงสัยเหมือนกันนี่ดิ อยู่แถวไหน สงสัยจะอยู่แถวนี้ เลี้ยว เดี๋ยวงั้นก็ ค้นหาดูก่อนก็ได้ เอ้าเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย จึบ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 ทางนี้ใช่หรือเปล่าวะ ใช่ทางนี้ไหมอ่ะ งงอ่ะ ทางนี้นี่แหละ เฮ้ย เขาบอกให้ขับขึ้นไปเหรอ ก็ไม่เห็นให้ขับขึ้นไปเลยนี่นะ อึบ อึบขับไปจ้า โรงแรมอยู่แถวไหนเนี่ย อ๋อ อ๋อโรงแรมที่เราไปพักตอนที่ไปเที่ยวไง ใช่ใช่ใช่โรงแรมนี้แม่เห็นฉันเห็นมันผ่านมาอยู่อะ วาย ชนครับ ชนเลยครับที่นี่นี่ ชนเลยครับ ไปค่ะเก็บค่ะเก็บเก็บ เฮ้ย รถคอแข็งชะมัดเลยอะ คอแข็งเกินเบอร์ คอแข็งเกินโอ้ยเอ้ย ทางนี้หรือเปล่า ใช่ใช่ใช่ทางนี้เลยแหละใช่ฉันจำได้แล้วจำได้แล้ว จำได้แล้วนี่ไง เฮ้ยโอ้ยโอ้ย อิ๊วว่าอะไรเนี่ยฉันจะไปสัมภาษณ์งานได้ยังไง เฮ้ย ฉัน จะล้มหลุม โอ้ยปวดลำตัวหมดเลยอ่ะโอ้ย ไม่ไหวไม่ไหว ปวดเกินไป โอ้ยกลับบ้านแล้ว งานฉัน ฉันต้องเสียงานอ่ะ โอ้ยตายตายฉันเสียงานเพราะว่าฉันรถล้ม ฉันไม่อยากตกงานเลยอ่ะ งานที่บริษัทเก่าก็ละลายแล้วเอ้ยกลับบ้านก่อนไม่ไหวอ่ะ ถ้าเกิดไปสัมภาษณ์งานสภาพนี้เขาจะรับเป้าเนี่ย คงจะไม่รับ ดูจากทรงแล้วนะ ไม่รับหรอกฉันว่า กลับบ้านกลับบ้าน ปวดเนื้อปวดตัวหมดเลยเนี่ย สภาพรับไม่ได้โอ้ย ถ้าคนรู้จักฉันเดินแบบขับรถสวนกันเนี่ยแล้วเขาจำฉันได้นี่ฉันอายแย่เลยนะนี่ โอ้ย โอ้ยถึงบ้านสักทีไปหาล้างเนื้อล้างตัวดีกว่า ฉัน โอ้ยปวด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 ขาปวดแขนปวดหัวปวดตัวหมดละ ตายละ คนบ้ามาบ้านเราเหรอเนี่ย เอ้ยคนบ้าเข้าบ้านเอ้ยเข้าบ้านเข้าบ้านไปอาบน้ำดีกว่าไปอาบน้ำดีกว่า เฮ้ยนี่แน่ไอ้คนบ้าบุกบ้านทำไมหน่อยนี่แน่นี่แน่ไอ้คนบ้ากล้าบุกบ้านฉันได้ยังไงนี่แน่นี่แน่แกกล้าบุกบ้านฉันได้ไงเดี๋ยวลูก นี่แม่เอง แม่ฉันไม่ได้เป็นอย่างนี้ตอนเช้าๆแม่ฉันยังไปสวยๆอยู่เลย กลับมาจะเป็นสภาพแบบนี้ได้ยังไง ฮะ คิดดูดิ แม่ฉันไปสัมภาษณ์งานนะเว้ย โอ๊ยแม่แม่แม่เองลูกแม่เอง คุณอย่ามาโกหกไอ้คนขอทานไอ้คนเล่ร่อนไอ้คนบ้านี่แน่นี่แน่เออหน่อยแกจะมาปลอมเป็นตัวแม่ฉันเหรอ หน่อยนี่แน่นี่แน่ฉันจะตีแกตายเลย เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันหรือเปล่า ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บมั่วบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย